นี่คือ Alvarez AEG70ce ครับ เป็นกีตาร์รุ่นใหม่จาก Alvarez Artist Elite Series ครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก AG75 นะครับ เพราะว่าไม้หน้าจะเป็น Sitka Spruce นะครับ แล้วก็มี Armrest บางๆ ตรงนี้นี่ครับลบคมลบคม Back and Side เป็น Indian Rosewood ครับ คอนี่ก็เป็นนะครับ Soft V นะฮะ ก็เล่นไม่ลำบากจับง่ายนะครับ Fingerboard Bridge เป็น Rosewood ครับสำหรับเจ้ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยจะต่างจากคลิปที่แล้วนะ เพราะคลิปที่แล้วจะเป็นซีด้าใช่ไหมครับซีด้าเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วครับว่าเมื่อเราดีดปุ๊บเนี่ยมันจะออกทันที เสียงมันจะพุ่งเข้าหูทันทีนะครับ ส่วนความนุ่มนวล เคร่งขรึมมีพลังของ Sitka Spruce เนี่ยมันจะอยู่ในตัวนี้ครับ มันมีความแตกต่างกันสิ้นเชิงครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะ ความพิเศษของ Artist Elite นะครับก็คือจะมีเนี่ยครับ armrest นะครับซึ่งทำให้การเล่นเนี่ยมันสะดวกสบาย ถ้าเราเล่นกีตาร์ในระยะเวลานานๆเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้กดแรงโดยที่ไม่รู้ตัวจริงๆนะเพราะกลัวกดบอร์ดมันก็ใช้พลังมันไปโดยแบบไม่ได้ระวังอ่ะพอหยิบดูอีกทีเนี่ยแขนจะเป็นรอยสังเกตนะเพื่อนๆลองดูตัวเองนะถ้าเล่นเกินชั่วโมงเนี่ยเป็น แต่ถ้าเกิดมี armrest ช่วยได้เนี่ยมันจะลบเขาเรียกว่าจะลดแรงกดลงไปได้เยอะครับรวมไปถึงทำให้มือตรงนี้ไม่ไปโดนไม้หน้าไอ้ armrest เนี่ยไม่ได้กินพื้นที่ไม้หน้านะเข้าใจพื้นที่ข้างๆนะเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่มี armrest เรากดไปโดนไม้หน้าเนี่ยการสั่นสะเทือนมันก็ทำให้เสียงเบาลง แต่อันเนี้ยช่วยลดเรื่องการกดให้เป็นรอยและทำให้เสียงพุ่งขึ้นด้วยครับ เอาละเดี๋ยวเราไปฟังเสียงอะคูสติกกันเลยครับผม เจ้ากีตาร์รุ่นนี้นะเหมาะกับนักดนตรีกลางคืนรวมถึงศิลปิน และก็คนที่อยากใช้กีตาร์เนี้ยเพื่อประกอบอาชีพหรือเล่นแสดงจริงบนเวทีเนี่ยถือว่าเหมาะครับ เพราะว่ามากับ LR Baggs Bronze นะครับ เป็น piezo แล้วครับ มี volume มีเบส แล้วก็มีแหลมนะครับ มี tuner ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่สะดุดตาที่สุดของรุ่นนี้ไฟฟ้ารุ่นนี้นะคือ tuner ตัวอักษรใหญ่มากทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นในที่มืดรวมไปถึงคนที่มีเขาเรียกว่าสายตายาวต้องยอมรับนะฮะว่าบางทีมันมองยากครับนี่ครับอันนี้ในรุ่นนี้แก้ปัญหาเรื่องนั้นมองชัดเจนครับแล้วมี ปุ่มกด fade ในกรณีที่เกิดปัญหาเรื่องเสียง ก็จะช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นได้จากกีตาร์ตัวนี้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหากีตาร์ตัวใหม่นะครับและตั้งเป้าไว้ว่า 1 คือเสียงเนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยที่เราเชื่อใจได้เนี่ยนี่คืออยู่หนึ่งในนั้นครับรวมไปถึงการเล่นที่สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็น soft V ทางด้านมือซ้าย และมี armrest ทางด้านแขนขวาเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในข้อเขาเรียกว่า ข้อดีที่เรามองหาอยู่รวมไปถึงภาคไฟฟ้าที่สามารถขึ้น stage ว่าจะใหญ่จะเล็กเนี่ยถือว่าเอาอยู่ทุกเวทีครับทั้ง 3 ข้อนี้นะถ้าใครมองหาอยู่นะจบอยู่ในตัวเดียวคือกีตาร์ Alvarez รุ่นนี้ครับ